มายังมายังมายัง ครูเห็นต้าอู่เต้นเพลงนี้แล้วมันโดนจิตมากคือออกไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย เลิกดูไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลยใช่ สวัสดีนักเรียนทั้ง 8 คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ในไลฟ์สด นักเรียนทางบ้านด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็นักเรียนในฮอตอนนี้ด้วย สวัสดีทุกคน วันนี้เราเรียนกันเรื่องอะไร เราเรียนกันเรื่องการวัดการกระจายข้อมูลนะคะ จะเรียนกันถึง 4 หัวข้อกับคุณครูที่มีความรู้ความสามารถอีก 4 คนนะทุกคน มาอย่าง ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป เรื่องวันนี้ไม่ยาก ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวแล้วที่เหลือก็ยากอยู่ดีอ๋อไม่ใช่ ง่ายจริงๆ ถ้าตั้งใจ เรียนไม่ถึงชั่วโมงก็ทำได้ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะนักเรียนทางบ้านอุ้ยไม่ใช่นักเรียนในหอใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่ตอบกันมาเต็มเลย คนที่10มาแล้วมา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยปะชึบอ่ะมากันในหัวข้อแรกนะคะ ทุกคนก็คือพิสัย สูตรของพิสัยจบตาม x max ลบ x min x max ลบ x min x max คืออะไรใครรู้พิมพ์มาได้นะคะ2 นาทีไปจับเวลา x max x min คืออะไรพิมพ์มา เก่งมากทุกคนคือไม่ต้องบอกอะไรเยอะเลยก็คือ x max คือค่าสูงสุด x min คือค่าต่ำสุด สูตรคือแค่ค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดแค่นั้นเองทุกคน เรามาลองดูกันที่วิธีทำวิธีแรกนะ ก็คือขึ้นโจทย์อ่ะทีมงานขึ้น เป็นแผนภาพต้นใบ วิธีทำก็คือเราจะหา x max กับ x min ให้ได้ก่อน อ่ะอย่าครูจะวงนะ x max คืออะไร x max คือ 87 มีใครดูไม่เป็นไหมแผนภาพต้นใบ ใครดูไม่เป็นกด 2 บอกได้ ว้าวกด 1 เต็มเลยแสดงว่าดูเป็นเนาะโอเค อ่ะ ได้แล้ว 87 คือ x max x min ล่ะคืออะไร x min คืออะไร คือ เก่งมาก 47 อุ้ย ไม่ใช่ 43 ขอโทษ พูดผิดลิ้นพันนิดนึงนะคะ ครูเพิ่งตื่นมาสอนครั้งแรก มา 43 จากนั้นทำไง เอา 87 ลบ 43 ได้คำตอบแล้ว 44 พิสัยหาง่ายมากทุกคน แบบที่ให้ดูเมื่อกี้เป็นแบบไม่แจกแจงข้อมูลนะ ต่อไปก็จะเป็นแบบแจกแจงข้อมูล จะให้มาเป็นตารางแบบนี้เลย อ่ะขึ้น ดูโจทย์ อ่านโจทย์ โอ๊ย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 ดูโจทย์ อ่านโจทย์กันให้ดี ไป หา โดยสูตรรอบนี้นะ มันจะไม่เหมือนรอบที่แล้ว คือรอบนี้เราจะใช้เป็นขีดจำกัดบน บวก 0.5 ลบกับขีดจำกัดล่างลบ 0.5 หรือก็คือขอบบนลบขอบล่างนั่นเองนะทุกคน ขีดจำกัดบนของเราคืออะไร 89 89 บวก 0.5 ได้เท่าไหร่ ได้ 89.5 แล้วขีดจำกัดล่างล่ะ 50 นี่ 50 อยู่ตรงนี้เลยอันแรกเลย ลบ 0.5 ได้ 49.5 เราเอาสองตัวนี้มาลบกันทุกคน เอา 89.5 ลบกับ 49.5 ได้คำตอบออกมาเป็น 40 นะ ง่ายไหมทุกคน ว่าไง มีใครไม่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจพิมพ์มาในฮอด้วยนะคะ มีใครไม่เข้าใจยกมือถามได้เลย เด็กๆเข้าใจ โอเค เก่งมาก หรือถ้าใครไม่เข้าใจอะไรสามารถ inbox ไปถามได้นี่นะ ในอะไรนะ IG ปิยภูมิ <laughs> เออ IG นี้ช่วยคุณได้ อ่ะ ต่อไปก็จะไปเรียนกันในเรื่องของส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์ซึ่งอันนี้ก็จะเรียนกับครูพี่ลูกเดียนะทุกคน เดี๋ยวเราไปพักกันสักเบรกกันสัก 5 นาที แล้วเราค่อยกลับมาเรียนกันต่อ แล้วเจอ
โอเค ถึงตาครูแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เป็นยังไงกันบ้าง เรียนกับคุณครูคนที่แล้วไปสนุกหรือเปล่า แล้วก็พักเบรกไปหาอะไรกินเข้าห้องน้ำกันหรือยัง แต่ว่าช่างมันเถอะเราจะเรียนในหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค เรามาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำเราจะหา n ก่อน n ของเราเนี่ยจะอยู่ในความถี่ทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 86 n ของเราจะเป็น 86 ส่วนในเรื่องของตำแหน่งเนี่ย เราจะมาหาตำแหน่งที่ 1 กันก่อน ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ ควอไทล์ที่ 1 สูตรของมันเนี่ยจะเป็น r คูณ n ส่วนด้วย 4 แล้วก็จะเข้าไปในแทนค่านะคะ ก็คือ 1 คูณ 86 หารด้วย 4 จะเท่ากับ 21.5 มันจะเท่ากับ Q1 เนี่ยจะอยู่ในลำดับที่ 21.5 แล้วก็ต้องไปดูในตารางว่า 21.5 เนี่ยอยู่ในช่วงลำดับแล้วก็ไปตรงกับภาคชั้นไหน อย่างในนี้ก็จะตรงกับ 50 ถึง 59 50 ถึง 59 เนาะ เราก็จะไปหาค่าของ Q1 ด้วยสูตรก็คือ L บวก I หารด้วย F คูณ R N ส่วน 4 ลบ FL นะคะ แต่ว่าจะไม่ลงลึกว่าแต่ละตัวเนี่ยแทนค่าด้วยอะไร เพราะว่านักเรียนเคยเรียนผ่านกันมาแล้วเนาะ แล้วก็จะเริ่มแทนค่าในสูตรกันเลย ก็จะเป็น 49.5 บวก 10 ส่วนด้วย 12 คูณด้วย 1 คูณด้วย 1 คูณ 86 ส่วน 4 ลบ 9 Q1 จะได้เท่ากับ 56.125 อันนี้เป็นค่าของ Q ที่ 1 แล้วก็จะหาค่าของ Q ที่ 3 ต่อก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย R คูณ N ส่วนด้วย 4 แทนค่าลงไปคำตอบของ Q ที่ 3 เนี่ยจะตรงกับ ข้อมูลที่ 76.5 ก็จะเป็นคำตอบของ Q ที่ 3 เราจะรีบๆไปเลยนะ เพราะว่าจะไม่ทันแล้วนะคะ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะคือการหาส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์ก็จะเป็นสูตรของมันคือ Q จุด D เท่ากับ Q 3ลบ Q 1ส่วนด้วย 2 แทนค่าลงไปก็จะเป็น 76.5 ลบ 56.125 หารด้วย 2 เท่ากับ 10.1875 นี่ก็คือตัวอย่างอันที่ 1 ก็คือการแจกแจง แล้วก็การมีช่วงลำดับของข้อมูลนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่ 2 เรามาในตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่2เนี่ยจะเป็นแบบไม่แจกแจงความถี่นะ เมื่อกี้เราแจกแจงความถี่กันไปแล้ว แล้วก็จะมีข้อมูลที่เรียงจากมากไปหาน้อย เรามาเริ่มดูที่วิธีทำกันเลย วิธีทำเนี่ยในสูตรของตัวนี้การหา Q1 เนี่ยสูตรจะเป็น R คูณ n บวก 1 ส่วนด้วย 4 ก็คือการหารด้วย 4 เราแทนค่าไปที่ Q1 เราดูว่าจำนวน n อย่างแรกเลยคือเราต้องหาจำนวน n ก่อนก็รับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 n ของเราจะเท่ากับ 11 เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแทนก็คือ r เท่ากับ 1 คูณ 11 บวก 1 หาร 4 จะเท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นนะ Q1 จะอยู่ในตำแหน่งที่ 3 เราก็ไปนับเลยว่าตำแหน่งที่ 3 ของเราเนี่ยในฐานข้อมูลคืออะไร ในฐานข้อมูลของเราก็คือ 15 โอเค ในส่วนของ Q ที่ 3 ก็เหมือนเดิมเลย แทนค่าลงไปก็จะเป็น 3 คูณ 11 บวก 1 หาร 4 คำตอบเนี่ยก็คือ 9 ซึ่งตำแหน่งที่ 9 เนี่ยอยู่ในฐานข้อมูลก็คือ 27 แล้วก็จะมาแทนค่าในสูตรของการหาส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์ก็คือ Q จุด D เท่ากับ 27 ลบ 15 ส่วนด้วย 2 จะเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เนี่ยก็จะเป็น 6 นั่นเอง โอเค เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์ก็เดี๋ยวให้นักเรียนในคนเนี่ยไปพักเบรกกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าครูคนถัดไปเนี่ยจะเป็นใครนะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ครูก็จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปพักผ่อนนะคะ อย่าลืมกลับเข้ามาดูกันใหม่อีกรอบด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเคเอาละค่ะ หลังจากที่ไปพักเบรกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ยังอยากเรียนต่อกันอยู่หรือเปล่า ใครพูดคะ อ๋อ สงสัยเป็นแมว แมววัดปะค่ะ
แมวอะ
โอเค เป็นแมววัดนะคะ ไม่ใช่แมวโรงเรียนเนาะ หลังจากนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อต่อไปก็คือส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยนี่มีทั้งหมด 4 สูตรค่ะ แบ่งได้เป็น 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือ ข้อมูลประชากรนะคะ ที่แจกแจงความถี่ก็จะใช้สูตรเป็น m จุด d จุดเท่ากับ sigma fi absolute xi ลบ mu หารด้วย n นะคะ ส่วนที่เป็นกลุ่มประชากรก็คือ ข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่เนี่ย ก็จะใช้สูตรเป็น m จุด d เท่ากับ sigma absolute xi ลบ x bar หารด้วย n ค่ะ ส่วนกลุ่มประชากรที่แจกแจงความถี่นะคะ ก็จะใช้สูตร m จุด d เท่ากับ sigma fi absolute xi ลบ x bar หารด้วย n ค่ะ โอเค เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันดีกว่านะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ก็คือให้นักเรียนหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของคะแนนสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียน 15 คน คะแนนมีดังนี้ อ่ะ ขึ้นโจทย์ วิธีทำนะคะก็คือ อย่างแรกเราจะหา x bar ก่อน วิธีหา x bar ก็หาจากสูตร sigma xi หารด้วย n xi ในที่นี้ก็คือเป็นคะแนนที่บวกกันทั้งหมดค่ะ แล้วก็นำมาหารด้วยจำนวนของนักเรียนค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาดูโจทย์กันนะคะ งั้นขอให้ทีมงานขึ้นโจทย์ให้หน่อยนะคะ อ่ะ โอเค งั้นเราจะมาหา x bar ก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ x bar เนี่ยก็ใช้สูตร sigma xi หารด้วย n ค่ะ อ่ะ xi ในที่นี้ก็คือคะแนนทั้งหมดของเด็กทั้งหมด 15 คนนะคะ n ก็คือจำนวนของนักเรียน xi หารด้วย n ก็จะเป็นจำนวนคะแนนทั้งหมดบวกกัน แล้วก็นำมาหารด้วย 15 ค่ะ x bar ก็จะเท่ากับ 50 โอเคค่ะ งั้นเราจะมาหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะคะ อันนี้เป็นส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยที่ไม่ได้แจกแจงความถี่เนาะ แล้วก็จะใช้สูตรเป็น sigma absolute xi ลบ x bar หารด้วย n อ่ะ เราก็รู้แล้วนะคะว่า xi เนี่ยก็จะเป็นคะแนนของนักเรียนทั้งหมด 15 คน ส่วน x bar ก็จะเท่ากับ 50 ในสูตรเนี้ยเราต้องนำคะแนนเนี่ยมาลบกับ 50 แล้วก็จะลบกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วตัวเลขที่เราลบเนี่ยเราก็จะนำมาบวกกัน แล้วก็หารด้วย 15 นะคะ ก็จะได้เป็น 175 หารด้วย 15 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 34.5 นะคะ โอเค งั้นเรามาตัวอย่างที่ 2 แต่ว่าตัวอย่างที่ 2 เนี่ย ครูจะไม่ได้ทำให้ดู แต่ว่าครูจะสุ่มนักเรียนขึ้นมาค่ะ อ่ะ เราจะสุ่มจากในมีตนะคะ งั้นครูขอเป็นน้องพลอยละกันค่ะ เพราะว่าน้องพลอยคนเนี้ยเขาเรียนกับครูมานานมากแล้ว แต่ว่าก็ยังเรียนอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่เข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็ยังเรียนอยู่ งั้นขอเชิญน้องพลอยขึ้นมาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องพลอยนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รับการแก้โจทย์ปัญหานี้ โจทย์ปัญหาที่หนูได้รับนะคะ ก็จะเริ่มทำจากการหา x bar ค่ะ หนูจะใช้สูตร x bar เท่ากับ sigma i เท่ากับ 1 k fi xi ส่วนด้วย n ค่ะ แล้วต่อมานะคะ หนูจะเอา 2,205 ค่ะ ก็คือผลรวมของ fi กับ xi ค่ะ และหารด้วย 60 ค่าจะได้ออกมาเป็น 36.75 ค่ะ ต่อมานะคะ เราอยากทราบส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะใช้สูตร m จุด d จุดเท่ากับ sigma i เท่ากับ 1 k f absolute xi ลบ x bar ที่เราหาได้ส่วนด้วย n นะคะ พอแทนค่าเสร็จแล้ว ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 500 ส่วน 60 ต่อมานะคะ เราจะนำค่าที่ได้ไปหารค่าส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยของเราเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.34 ค่ะ
อ่ะโอเค เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย แล้วต่อไปก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเอาละค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนกับครูคนไหนรอลุ้นเลย ระหว่างนี้ก็ไปพักเบรกไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
พักเบรกพอหรือยัง พักพอหรือยังลูก มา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 แล้ว ไปขับแก๊ปมาเหนื่อยมากเนี่ยติวเตอร์โทรมาตามเมื่อกี้ขับแก๊ปจุดรับ ติวเตอร์โทรมาพี่มาช่วยสอนหน่อยพี่มาช่วยสอนหน่อยผมสอนอันนี้ไม่เป็นสอนอันนี้ไม่เป็น ยากมาก โอ้ยกว่าเนี่ยได้ตังค์มา100 กว่าเลยนะรับแค่คนเดียวอ่ะได้100 กว่าเลยนะ มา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 วันนี้สอนไวๆสอนไวๆว่าจะกระเป๋านี่อะไรนี่อะไรโอ้ยรักคน มา เรามาเรียนเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ เมื่อกี้เหมือนจะสวน <laughs> เป็นคนยโสครับ คนยโส เมื่อกี้เขาสอนส่วนเบี่ยงเบนอะไรไปเนาะอะไรสักอย่าง วันนี้ก็จะมา เรื่องสุดท้ายแล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน มาเราจะมาแยกกันนะครับ ขอถอดก่อน ขอถอดก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานเก็บ มาเดี๋ยวให้ทุกคนขึ้นสูตรเอาไว้ให้นะคะ นักเรียนจะได้ เรียนรู้เรื่อง แล้วนี่อะไรอะรัดคอจังโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา จะนำสอน นี่แบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มประชากรกับกลุ่มตัวอย่างเนาะ ต่อมาเราจะมาพูดถึง กรณีของข้อมูล กรณีของข้อมูลคือเราจะมีทั้งแจกแจงความถี่และก็ไม่แจกแจงความถี่นะ มาพูดถึงประชากรเลยเร็วๆๆๆๆเนี่ยขึ้นสูตรให้แล้วเห็นปุ๊บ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 อ่ะซิกมาปุ๊บ ง่ายง่ายง่ายๆ แล้วพูดถึงกรณีข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ก่อน ก็ของส่วนประชากรเนี่ยความแปรปรวนเราจะใช้เป็นซิกมากำลังสองแล้วก็ซิกมา xi ลบมิว ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็เราจะหารด้วย n ก็คือจำนวนทั้งหมดเนาะต่อมาจะเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เนี่ยการใช้สูตรของประชากรกับกลุ่มตัวอย่างในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเราจะหาทั้ง2อย่างเลยนะครับนักเรียนก็คือความแปรปรวนแล้วก็ อันนี้นี่เอง ก็ สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแบบข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ก็คือ q เท่ากับ root sigma xi ลบมิวกำลังสองส่วนด้วย n จำสูตรง่ายๆจำสูตรง่ายๆจำแค่ความแปรปรวนจำแค่ความแปรปรวนไป พูดจริงๆพูดจริงๆแล้วเราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ก็ทุกคนต้องใส่ root นั่นเอง ต่อมาจะพูดถึงกรณีที่ข้อมูลมีความแจกแจงความถี่แล้วนั่นเอง ก็คือความแปรปรวนเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวแปรเล็กๆน้อยๆมาความแปรปรวนก็คือจะเป็นซิกมากำลังสองโอ้ย หมาเห่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซิกมากำลังสองเท่ากับซิกมา fi xi ลบมิว ทั้งหมดยกกำลังสองนะนักเรียนแล้วก็หารด้วย n นั่นเอง ต่อมาจะมาพูดถึงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือจะเป็น q เท่ากับซิกมา fi แล้วก็ xi ลบมิวกำลังสองส่วนด้วย n เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนจริงๆแค่ซิกมากำลังสองกับซิกมาเดียว ต่อมาจะพูดถึงกลุ่มตัวอย่างนะครับก็คือจะเป็นกรณีของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ก็คือจะเป็นความแปรปรวนเราจะใช้เป็นตัว s เมื่อกี้ความแปรปรวนของกลุ่มประชากรเนี่ยเราจะใช้เป็น q เอ้ยไม่ใช่ q ซิกมาโอ้ยพูดผิดขอโทษขอโทษ อ่ะความแปรปรวนเราใช้เป็น s กำลังสองแล้วก็เป็นซิกมา xi ลบ x bar ของ ประชากรเนี่ยเราจะใช้เป็นมิวใช่ไหมครับ ส่วนความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเราจะใช้เป็น x bar นั่นเอง ก็คือจะเป็น นี่ตามสูตรขึ้นให้แล้วขึ้นให้แล้วส่วนเราจะใช้ด้วย n ลบ1จะไม่ง่ายจะไม่ง่าย กลุ่มตัวอย่าง ความแปรปรวนกรณีที่ข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่เราใช้เป็นส่วนด้วย n ลบ1ต่อมาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือจะเป็น s ตัวเดียว เราไม่หา s กำลังสองแล้วนะเราหา s ตัวเดียว อ่ะพอหา s ตัวเดียวเราจะใช้เป็น root เข้ามาใส่ ก็คือจะเป็น s เท่ากับ root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n ลบ1ตามนี้เลยนักเรียนง่ายๆง่ายๆมาต่อมาจะมาพูดถึงกรณีข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แล้วคือความแปรปรวนเนี่ยเราจะใช้เป็น s กำลังสองเหมือนเดิมเลย เหมือนกับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น s กำลังสอง sigma fi xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย n ลบหนึ่งง่ายๆค่ะนักเรียน คือ กรณีที่ข้อมูลมีความแจกแจงความถี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างเนี่ย เราก็จะคือจะมี fi เข้ามาเพิ่มเนาะ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆต่อมาตัวสุดท้ายและสูตรสุดท้ายง่ายๆ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ทุกคนทำได้แล้ว ก็คือจะเป็น s ตัวเดียวอย่างที่บอกก็คือ s เท่ากับ root ใช่ไหมครับ ส่วนเบี่ยงเบนต้องใส่ root อ่ะทุกคนเข้าใจเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกัน <coughs> คือจะเป็น s เท่ากับ root sigma fi xi ลบ x bar ส่วนทั้งหมดกำลังสองแล้วก็หารด้วย n ลบหนึ่งมาต่อมา เราไปเข้าโจทย์กันเลย เดี๋ยวเข้าโจทย์ให้ง่ายๆ สั้นๆ แล้วเดี๋ยว เรียกนักเรียนมาตอบคำถามกัน เข้าตัวอย่างที่จะยกมาให้วันนี้ก็คือ จะสุ่มนักเรียนก่อนสองคนเดี๋ยวเห็นจากในนี้เห็นจากนี้ไหนน้องหมีนี่ไงน้องหมีครูเห็นพอดี น้องหมีกับน้องรัฐน้องหมีกับน้องรัฐได้เลยได้เลยสองคนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ขึ้นมาทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำตามเอง ไม่ใช่ทำตามทำด้วยตัวของตัวเอง ครูเชื่อว่าทุกคนจะทำได้ มาเริ่มขึ้นของโจทย์กันเลย เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นโจทย์แปะไว้ให้เนาะ ก็คือตัวอย่างที่เราจะนำมาพูดวันนี้ก็คือ เราจะให้นักเรียนเนี่ยหาความแปรปรวน แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเมื่อกี้เลยที่บอกสูตรไป ก็คือเราจะให้โจทย์มาก็คือแบบไม่แจกแจงความถี่นั่นเอง ก็คือจะให้มา 6 12 5 7 3 และ 15 นั่นเอง เราจะมาหาเป็นข้อมูลที่เป็นประชาชน ประชากร พูดผิดนิดเดียว ดูเยอะไง ดูการเมืองเยอะมา ก็คือเราจะเอาสูตร เราจะเริ่มจากการหามิวกันก่อน หามิวง่ายๆ เรียนมาแล้วทุกคน เรียนมาจากพี่ๆติวเตอร์คนอื่นนะ ก็จะสอนแค่ เข้าสูตรเลย ก็จะเข้าสูตรความแปรปรวนเลย ทุกคนหามิวกันไปแล้ว หามิวกันไปแล้ว ก็เข้าสูตรเลย สูตรก็คือจะเป็นเหมือนเดิมครับ เราจะใช้เป็นไม่แจกแจงความถี่ เราใช้เป็น xi ลบมิวนั่นเอง จะส่วนด้วย n ใหญ่นะ จำไว้ว่า ข้อมูลประชากรเนี่ย ของความแปรปรวนเราจะใช้เป็น n ใหญ่ มาแทนค่ากันเลยคือ ข้อมูลเนี่ยไม่ต้องเรียงก็ได้ โอเคเราก็แทนค่ากันเลยจะเป็น6ลบ8ทั้งหมดกำลัง2บวก12ลบ8ทั้งหมดกำลัง2บวก5ลบ8ทั้งหมดกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนครบจำนวนที่โจทย์มาให้ โจทย์ให้มา แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วย6พอคิดเลขปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ6ลบ8อ่ะลบกำลัง2อ่ะปุ๊บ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 ได้มาเท่ากับ4บวก16บวก9บวก1บวก25และบวก49อ่ะทั้งหมดต้องหารด้วยนะครับ n คือจำนวนทั้งหมดก็คือ6ตัวนั่นเองก็เอามาหาร6จะได้คำตอบ เราจะได้ค่าความแปรปรวนเนี่ยประมาณ 17.33 ต่อมาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ สูตรเนี่ยเหมือนเดิมแค่ใส่รูทเข้าไป เอาเขียนโจทย์ปุ๊บ เอาคำตอบที่ได้จากความแปรปรวนเนี่ยมาใส่รูทนั่นเองเด็กๆง่ายมากๆเขียนโจทย์ยาวนิดเดียวแต่วิธีทำ ง่ายมากๆพอใส่รูทเสร็จแล้วจะได้ค่าประมาณเป็น 4.16 นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงข้อมูลที่เป็นกลุ่มตัวอย่างกันบ้าง คือข้อมูลเหมือนกันเป๊ะเลย ส่วน เราจะใช้เป็น x bar x bar นั่นก็คือหาเหมือนเดิมหาเหมือนมิวเลย เอาทั้งหมดมาบวกกันแล้วก็หารด้วย6นั่นเอง จะได้เท่ากับ8มิวกับ x bar จะได้เท่ากับ8นั่นเองส่วนความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจะใช้เป็น s เขียนสูตรมาปุ๊บแทนค่าลงมาปุ๊บ เหมือนกันแต่ส่วนที่หารเนี่ยอย่าลืมนะครับทริคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนพลาดมากๆก็คือจะเป็น n ลบ1กลุ่มตัวอย่างต้องเป็น n ลบ1นะส่วนนะ พอแทนค่าออกมาแล้วจะได้ ความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างเนี้ยเท่ากับ 20.8 พอได้มาแล้วมา แทนค่าในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเลยก็จะได้เท่ากับ 20.8 เนี่ยเอามาใส่รูทนั่นเองใส่รูทเสร็จแล้วก็จะได้ค่าประมาณ 4.56 ง่ายไหมครับง่ายมากๆเดี๋ยวต่อไปจะ ให้นักเรียนมาทำ โจทย์ปัญหาส่วนเบี่ยงเบน
สวัสดีครับ ชื่อน้องลูกหมีนะครับได้โจทย์หาความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้นะครับ จาก ครูพี่เตยนะครับ โดยที่ในโจทย์นะครับให้ตารางข้อมูลมาครบถ้วนแล้วทั้งจำนวนข้อมูลความถี่นะครับ fx x ลบ x bar นะครับ แล้วก็ x ลบ x bar กำลังสองนะครับ แล้วก็ f คูณ x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะครับ โดยที่วิธีการหาความแปรปรวนนะครับ เราจะใช้ ความแปรปรวนนะครับ เราจะต้องหาจากสูตร s กำลังสองเท่ากับซิกมา i เท่ากับ 1 ทั้งหมด k นะครับ แล้วก็ fi คูณด้วย xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย n ลบ1ครับ โดยที่เราจะต้องหาตัว x bar นะครับ คือ x bar เนี่ยคือค่าเฉลี่ยนะครับ โดยที่เราจะเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็คือความถี่ทั้งหมดนะครับ ก็คือ 20 เนี่ยไว้ที่ส่วนนะครับ โดยที่เราจะเอา 421 เนี่ยนะครับ คือ ค่าข้อมูลทั้งหมดนะครับ ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือความถี่ก็คือ 20 นะครับ เราจะได้ค่าเฉลี่ยมาเป็น 21.05 นะครับ แล้วเราก็จะเอามาแทนค่าในการหาความแปรปรวนนะครับ คือ s กำลังสอง โดยที่เราจะเอา ทั้งหมด fx ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ส่วนด้วย x กำลัง xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็คือ 604.95 นะครับ ส่วนด้วย 20.1 นะครับ 20.1 เนี่ยได้มาจาก n นะครับ n เนี่ยคือจำนวนทั้งหมดนะครับ ลบด้วย 1 นะครับ มันก็จะได้เป็น 20.1 ครับ หารกันก็จะได้เป็น 31.84 นะครับ ส่วนการหาค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยสูตรเนี่ยก็คือ s เท่ากับ square root sigma i เท่ากับ 1 ทั้งหมด k นะครับ คูณด้วย fi คูณด้วย fi วงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย n ลบ1ครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเอาค่าความแปรปรวนที่หาได้นะครับ มาถอด square root ก็จะได้ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ จากเมื่อกี้ค่าความแปรปรวนก็คือ 31.84 นะครับ เรามาถอด square root ก็จะได้เป็น 5.64 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบได้ว่า ค่าความแปรปรวนเนี่ยเท่ากับ 31.84 นะครับ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็คือ 5.64 นั่นเองครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อรัตนะคะ ก็จากโจทย์ที่อาจารย์สุ่มได้หนูมาตอบคำถามนะคะ ก็ เริ่มแรกเนี่ยเราต้องหาค่าเฉลี่ยค่ะ ก็จะเข้ากับเราจะใช้สูตร mu เท่ากับ sigma k i เท่ากับ 1 f i x i ส่วนด้วย n แทนค่าก็จะเป็น 2,205 ส่วนด้วย 60 ก็จะประมาณค่าเป็น 36.75 ค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาหาความแปรปรวนนะคะ ก็จะเป็นซิกมากำลังสองเท่ากับ เอ้ยขอโทษค่ะ เอ้ยถูกแล้วค่ะซิกมา กำลังสองเท่ากับซิกมา k i เท่ากับ 1 f i x วงเล็บ x i ลบ m วงเล็บยกกำลังสอง ส่วนด้วย n เท่ากับแทนค่าก็จะเป็น6 6,235.25 ส่วนด้วย 60 ก็จะประมาณค่าเป็น 103.92 ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ก็จะเป็นซิกมาเท่ากับ ซิกมา k i เท่ากับ 1 fi วงเล็บ xi ลบมิววงเล็บยกกำลังสอง แล้วก็ root ค่ะ แล้วก็ส่วน n ค่ะ ก็จะ แล้วก็จะแทนค่าก็จะเป็น100 103.92 103.92 root 2ก็จะประมาณค่าเป็น 10.19 ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับนักเรียนทั้งสองคนน้องหมีและน้องรักนั่นเองที่ขึ้นมาช่วยให้เพื่อนๆทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจ แล้วก็อยากจะดูซ้ำสามารถไปติดตามได้ที่ YouTube นะคะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณมากๆที่นักเรียนเข้ามารับชมและรับฟัง พี่ติวเตอร์ทุกๆคนที่มีความสามารถในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเข้ามาดูนั่นเองสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบายทำกันต่อบ๊ายบาย พอแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบาย